คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียในงวดวันที่อ่าสิบหกกรกฎาคมหกห้าเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้น้ำเชียก็ได้รับสายจากปู่มาจากทางอุดรเด้อค่ะกับบ้านน้ำเชียล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ่าปู่เพิ่นว่าเอาเลขไปให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่า ได้เบิ่งเป็นแนวทางให้ปู่ในน้ำเชียค่ะ อ่าเลขปู่ก็เข้าดีอยู่ ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมอ่าคลิปนี้ก็สิเป็น คลิปแรกหรือว่าเปิดตัวปู่ก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของปู่น้ำเชียก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ที่เมตตาตัวเลขให้ทางช่อง YouTube น้ำเชียกับเก่ามาเชียเด้อค่ะท่านผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียในเด้อค่ะไปรับชมรับฟังปู่กันเลยเด้อค่ะ ปู่กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะ ปู่
<laughs>
อันปู่อยู่ไสค่ะปู่
ปู่อยู่ดอนนี่ล่ะ
อ๋ออยู่ดอนอยู่ใกล้ๆน้ำเชี่ยบ่ปู่อำเภอไชยวานค่ะ
บ่อยู่อำเภอเพ็ญนี่ล่ะ
อ๋อค่ะอยู่อำเภอเพ็ญเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
เออเฮ็ดเฮ็ดไอดีไลน์ขึ้นมาให้แน่เด้อ
ค่ะปู่ ค่ะ
เฮ็ดไลน์ขึ้นมาให้แน่
ค่ะเดี๋ยวน้ำเชี่ยดึงเข้าไปอีกเครื่องนึงเด้อค่ะปู่เพราะว่าเครื่องนี้เต็มแล้วค่ะ
จ้า
ค่ะ เอาปู่บาดนี้
เป็นงวดแรกเป็นงวดแรกของช่องน้ำเชี่ยเนาะ
ค่ะ ค่ะกับเก่ามาเชียร์เนาะปู่
เออเก่ามาเชียบ่
ค่ะมีสองช่องค่ะปู่
เออลงทั้งสองช่องเลยละ <laughs> เป็นงวดแรกงวดแรก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอองวดแรก โอ้ศูนย์ศูนย์อุดร
สายยาปูศูนย์ศูนย์อุดร
เออ
ปูศูนย์ศูนย์อุดร
อ่างวดแรกของช่องน้ำเชี่ยนี่ล่ะ
ค่ะปู
งวด งวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมปีหกห้า
ค่ะ
มันเป็นเลขคำนวณเลขสูตรนี่ละ
ค่ะ ค่ะ
มันสิเด่นวิ่งอยู่ โดยมากสูตรนี่มันสิได้อยู่สามตัวนะ
ค่ะปู
แต่ก็สิเด่นให้อยู่ดอกเด่นเลขวิ่งอยู่ดอก
ค่ะ
มันสิมันสิแยกออกมาเป็นบนบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะ
ค่ะ
สามตัวก็สิแถมไปอยู่ดอก <laughs>
อันเลขเดินดีบ่ค่ะปู
อ้าวก็เดินดีเลยล่ะ
ค่ะปู่
สามสี่งวดก็เดินดีอยู่
อืมค่ะ
จังงวดใดวันที่สิบหกเมษายนก็หาแปดก็เขาตรงๆอยู่
โอ้ค่ะ
เขาเลขวิ่งทั้งสามตัวล่ะ
ค่ะจับคู่กับเขาแม่นบ่ค่ะปู่
งวด เออจับคู่เขาเดินมาเขาสิเป็นตัวร่องหรือตัวกลับไปของกันนะ
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะปู่เลขมีเขามีหลุดค่ะ
แม่นอยู่
ค่ะ เอาปู่บาดนี้งวดนี้น้ำเชี่ยขอระปู่วันที่สิบหกกรกฎาคมหกห้าเลขงวดนี้เป็นตัวเด่นตัวใดค่ะปู่
จ้าจ้าจ้า เอาเริ่มเลยเนาะ
ค่ะ
อ่าปูศูนย์ศูนย์อุดร
ค่ะปู่ศูนย์ศูนย์อุดรค่ะ
เอาเด่นวิ่ง
ค่ะ
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
เออสิมีเด่นวิ่งให้อยู่ สองตัว
ค่ะปู่
เด่นเก้าล่องแปด
เด่นเก้าล่องแปด
เออบนล่าง
เด่นเก้า รองแปด
เออบ้านนี้ที่มาจับคู่บน
ค่ะ ค่ะจับคู่
ที่มีอยู่หกคู่
จับคู่บนเนาะปู่เนาะ
จับคู่บน เออที่มีเด่นให้อยู่ดอกกลับด้วย
ค่ะ อันเดี๋ยวนะคะปู่
บนเนี่ย
อันตัวเด่นตัวเด่นตัววิ่งนี่บนล่างเนาะปู่เนาะ
จ้า แมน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 เด่นบนล่างเด่นเก้าร่องแปด
ค่ะ ค่ะจับคู่บนค่ะปู่บานนี่
เออจับคู่บนกลับด้วยที่มีอยู่หกคู่
ค่ะปู่
ที่มีเด่นให้อยู่ดอกเออเด่นบนให้อยู่ดอก
ค่ะ ค่ะ
เอาหลักเจ็ดก่อนเนาะ
ค่ะปู่
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เอาหลักแปดบาท
ค่ะลักแปดค่ะ
แปดห้า
แปดห้า
แปดสาม
แปดสาม
เอาหลักเก้าบาท
ลักเก้าค่ะท่านผู้ชมมัน
เก้าแปด
เก้าแปด
ห้าเก้า
ห้าเก้าค่ะ หกคู่
เดี๋ยวค่อยเจน งวดอัน ช่วงสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
เอาเลขล่าง จะก่อน
ล่าง
เออล่างกับหกคู่คือกันละกลับด้วยคือกันละ
ค่ะปู
ทีนี้เด่นล่างให้อยู่ดอก
ค่ะ
เออ
จับคู่เลยค่ะปู
เก้าสี่
เก้าสี่
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดสอง
แปดสอง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าห้า
เก้าห้า ค่ะ
ครบแล้วยังหก
ครบแล้วค่ะปูบานเนี่ย
หกคู่ เออบาทนี่ที่นี่เลขสามตัวเยอะ
ค่ะเลขสามตัวค่ะ
บ่ต้องโต๊ด บ่ต้องโต๊ด
ตรงอย่างเดียว
เอาเออเอาไอ้ตัวนี้เป็นตัวหลักเลยเอาเจ็ดแปดเก้านี่ละ
ค่ะ ค่ะ
เอาเจ็ดแปดเก้า เป็นตัวหลักแล้วก็
ค่ะ
แล้ว แล้วก็หมุนเอา
ค่ะค่ะหกประตูเด้อค่ะท่านผู้ชม
เออหัวประตูจังสั้นก็ได้เพราะว่ามันมันมันก็หมุนไปหมุนมาเลยบ่ต้องโต๊ดนะแล้วเต็งไปเลยนะเออ
ค่ะ แม่นค่ะ คันเฮาสิเขียนมันก็หลายโตเนาะปู่เนาะ
แม่นก็จังว่าอยู่
ค่ะ
ก็เดี๋ยวที่บอกแต่บอกกันบ่เอาก็เอาตัวนี้เป็นตัวหลักน่ะนะเอาเจ็ดแปดเก้านี่นะเลขสามตัว
<laughs> ค่ะ ค่ะ หกประตูนี่ก็
อืมก็หกประตูแม่นแม่นแม่นหก
สวยงามเลยปู่ตรงๆค่ะ
เออ เออเอาบานนี้ที่เด่นบนเด้อ
ค่ะ เด่นบนเด้อค่ะท่านผู้ชมบาดนี้
เอ่อกลับด้วย
ตัวไหนค่ะปู่
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
แปดห้า
แปดห้าค่ะ
เอาเด่นล่างบาท
เด่นล่างค่ะ
กลับด้วยที่กันล่ะ
กลับด้วยเด้อค่ะท่านผู้ชม
แปดสอง
แปดสอง
เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าห้า
เก้าห้าค่ะ สามคู่ค่ะกลับด้วย
อืม เออเด่นไหนอันนี้เด่นล่างมันที่มีเด่นบนเล่นเด่นล่างเยอะ
ค่ะ
นั่นก็งวดแรกของช่องน้ำเชี่ยล่ะ
ค่ะ
สามตัวกับ หกประตูเอา
ค่ะ สามตัวหกประตูหางเดียวค่ะท่านผู้ชม ดีบ่ดีบ่ได้หกพร้อมเนาะปู่เนาะ
เนี่ย <laughs>
<laughs> ค่ะ
เอ่อวิ่งเด่นก็เด่นเก้าร่องแปดนี่ละร่องแปดร่องเจ็ดนี่ละก็มีมันก็มาอยู่แต่ว่าเลขวิ่งนี่ก็บ่ค่อยพลาดหรอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะปู่
แต่สองตัว ก็เขา กับสุย
ค่ะ
เขากับสุย สุยกับพิตัวเดียวมันดอก
เข้ากับสุย
จัง
ค่ะ
อัน ศูนย์เจ็ดว่างันก็ให้เจ็ดศูนย์แต่ว่าเลขสามตัวก็ให้เจ็ดศูนย์เจ็ดอยู่ได้หรอ
ค่ะ ค่ะ
งวดที่มันออกศูนย์เจ็ด
อื
มันมันก็มาออกตัวตกกันน่ะนะตัวร่องนะ
ม ค่ะ
แต่โดยมากมันก็จะไปไปได้เบิดนั่นล่ะบนหกคู่นี่ล่างหกคู่มันก็จะไปได้เบิดนั่นล่ะแต่ว่าเด่นไว้ซื้อ
อืม ค่ะ
ทานบ่มาตัวเด่นมันก็จะอาจจะไปตัวร่องนั่นนะ
ค่ะ
อืม
อันปู่เลขสมมุติว่าอั่นจับคู่ล่าง บางเที่ยมันมันล่างมันบ่อยู่แต่ว่ามันไปบนมีบ่ค่ะปู่
มันก็อาจจะเป็นไปได้
อืม
อาจจะเป็นไปได้
ค่ะ
เออ มันก็บ่แน่นอนเนาะ
แม่นอยู่ค่ะปู่
ของมือเนาะเออมันก็ มันก็ไปไปมามาได้ลงกัน
<laughs>
เบอร์โทรให้ปูน้ำแน่เด้อ
ค่ะ ค่ะ โอ้เบอร์โทรปู่บ่ค่ะ เอ้า เบอร์ใดปู่
เนี่ย เอาเบอร์ที่โทรเข้าไปนั่นละ
จำได้บ่ค่ะ บอกมาเลยค่ะปู่
เอาศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่ค่ะ
ห้าสาม
ห้าสาม
ห้าสอง
ห้าสอง
แปดสามเก้า
แปดสามเก้าค่ะท่านผู้ชมสำหรับพี่น้องเอฟ
เออ
ซี ที่อยากโทรไปสอบถามปู่โทรไปในเบอร์นี้ที่ปู่บอกได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ก็อยากเฮ็ดอยากสร้างอยู่ดอกวัดว่าก็ได้หลายอย่างอยู่
ค่ะ ค่ะ เอาปู่วันนี้
อยากเฮ็ดอยากสร้าง
น้ำเชี่ยกะสิรบกวนปู่ซ้ำนี่เด้อค่ะปู่
เอาจิอวยพรให้
ค่ะ
อวยพรให้ เอฟ ซี
ค่ะปู่
เจริญพรเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายขอให้ปังปังเด้องวดแรกของช่องน้ำเชี่ย
ค่ะ
ขอให้มั่งมีเงินทอง ถูกหวยรวยเบอร์
ค่ะ
เงินไหลนองทองไหลมาเทวดาคุ้มครองอายุวันโนสุขังพลังเจริญพ
สา
ร
ธุกราบนมัสการค่ะปู่
อ่าเฮ็ดไร่เราส่งมาในไร่ให้เบิ่งแน่เด้อ
ค่ะ <laughs>
เจริญพรปังๆอยู่ดอกงวดแรก
ค่ะปู่ เอาค่ะท่านผู้ชมปู่เพิ่นก็เว้าดีๆเนาะค่ะสำหรับพี่น้องก็ อยากโทรไปหาปู่ก็เบอร์ที่ปู่บอกว่าหันเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ปู่เพิ่นก็ มาใหม่ เพิ่นตั้งฉายาของเพิ่นว่าปู่ศูนย์ศูนย์อุดรเด้อค่ะ <laughs> อ่าตัวเด่นบนล่างปู่ให้เจ็ดแปดเก้าตัววิ่งบนล่างเพิ่นให้เก้าล่องแปดค่ะท่านผู้ชมจับคู่เพิ่นก็แยกให้ บนล่างเลยค่ะ อ่า เลขบนปู่จับให้ก็คือเจ็ดสอง เจ็ดแปด แปดห้า แปดสาม เก้าแปด ห้าเก้าค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเน้นปู่ก็คือเจ็ดสอง แปดห้า เจ็ดแปดค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมสามคู่ค่ะสามตัวบนปู่เพิ่นให้ เจ็ดแปดเก้าค่ะ ปู่เพิ่นกะว่าหกประตูเด้อค่ะท่านผู้ชมให้เล่นหกประตูค่ะเออปู่เพิ่นว่าก็ให้ซื้อหกประตูเด้อค่ะ อ่า สำหรับล่างปู่เพิ่นก็ให้เก้าสี่ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้าเน้นไปสามคู่ ก็คือแปดสอง เก้าสอง เก้าห้าค่ะท่านผู้ชมเลขปู่กลับนำค่ะ อ่าปู่เพิ่นมาเป็น งวดแรกกะพิจารณาเบิ่งก่อนก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมมักกะจัดเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อค่ะอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนสวัสดีค่ะ